ชาวเน็ตจวกเจ๊สายจี้ มุดแล้วก็เบรก ปาดแล้วก็เบรกไม่ยอมใครนะคะ ซึ่งเขาทำแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายทำให้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ค่ะ เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่านบของอร่อยชลบุรีค่ะ เขาได้โพสต์ข้อความว่าโทษอีเจ๊มุดปาดเบรก มุดปาดเบรกค่ะ อันนี้เป็นข้อความของเขานะคะ มีชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ถึงความไม่เหมาะสมกันเป็นจำนวนมากค่ะมีคลิปถ่ายจากกล้องมือถือเป็นระยะระยะนะคะ โดยจะมีรถเก๋งคันที่ก่อเหตุ ขับจี้แล้วก็ปาดหน้า จากนั้นก็เบรกแบบกระชั้นชิด เพื่อที่จะให้คันข้างหลังเนี่ยชน แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานใหม่เลียบชายทะเล ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองชลบุรี มุ่งหน้าลงแยกพลับพลาค่ะ ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับสิบสี่ ซึ่งอยู่ที่ตำบลนาป่า อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ เข้าไปพบกับนายทีทมนพัฒน์สร้อยพึ่งเจ้าของโพสต์นี้จากการสอบถามนะคะ เขาก็เล่าว่าวันที่เกิดเหตุเขาขับรถมาตามปกติค่ะ จู่ๆก็มีรถเก๋งเนี่ยขับมาด้วยความเร็วมาจี้ค่ะ จากนั้นก็แซงปาดหน้าตนก็บีบแตรใส่นะคะ คนขับรถเก๋งก็ตั้งใจเบรกอีกที่จะให้ชน แต่ตนเนี่ยเบรกทัน จากนั้นตนก็เปิดกระจกถาม พบว่าผู้ขับเป็นผู้หญิงสองคน ก็รีบขับรถหนีไปค่ะ แล้วก็ไปจี้ไปปาดคันอื่นต่ออีกค่ะ ซึ่งตนก็มองว่าการขับรถแบบนี้เป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนมากค่ะ โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่ขับรถคันดังกล่าว เวลาขับรถให้นึกถึงความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยค่ะ
ก็ขับมาปกติบนสะพานนะครับ เขาก็แซงซ้ายแล้วก็ปาดหน้าเข้ามา
ครับ
ครับ แล้วผมก็บีบแตร
ครับ
บีบแตรปุ๊บทีนี้เขาก็เบรกให้ชนเลย
ครับ
นี้เราก็เลยจะแซงซ้ายขึ้นไปเขาก็ไม่แซงก็ปาดซ้ายปาดขวา จนตามในคลิปอะครับ ก็ผมก็เลยเปิดกระจกถาม
แล้วเขาเขาสวนมาว่าไงครับ
เขาบอกเขาไม่ทำอะไร ทำปกติ
ครับ ครับ
ผมก็เลยตอบไปว่าเรามีคลิปนะ
คือเขาเขาขับไวหรือช้าครับ
เร็วครับ เร็วมาก
เร็วปาดไปปาดมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วพอหลุดจากผมไปเขาก็ปาดปาดคนอื่นต่อ
อ๋อ
ปาดซ้ายปาดขวา
ผมเขามากันกี่คนครับ
สองคนครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในรถ
อืมแล้วการลักษณะการขับของเขานี่อันตรายป่ะครับ
โอ้อันตราย ไม่ไม่เหมาะเลยบนสะพานใหม่ด้วย
อ๋อ
รู้อยู่บนสะพานใหม่อุบัติเหตุเกิดบ่อยอยู่แล้ว